สวัสดีนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับวิชานะครับการป้องกันการทุจริตนะครับรหัสวิชาสคสองสองศูนย์สองสองนะครับในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับโดยผมนะครับครูณภัทรศกรณ์โพงาม นะครับวิชานี้นะครับเราก็ จะเรียนกันหนึ่งครั้งก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับววิชาการป้องกันการทุจริตเนี่ยนะครับ ก็สาระสำคัญของมันเลยเราจะมาเรียนในเรื่องของการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนนะครับแล้วก็ผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับสาระสำคัญของมันก็คือการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมนั้นนะครับมีลักษณะทำนองเดียวกันนะครับกับศีลธรรมกับขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตประเพณีนะครับหลักคุณธรรมหลักจริยธรรมนะครับซึ่งก็คือการกระทำใดๆก็ตามที่เป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนควรหลีกเลี่ยงนะครับไม่ควรกระทำนะครับแต่ละบุคคลนั้นนะครับก็แต่ละกลุ่มแต่ละสังคมอาจจะเห็นว่าบางเรื่องเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนนะครับกับประโยชน์ส่วนรวมต่างกันออกไปนะครับเมื่อเห็นว่าเป็นการขัดกันแล้วนะครับอาจจะมีระดับความหนักเบาและความเห็นต่างกันนะครับเรื่องใดกระทำได้เรื่องใดกระทำไม่ได้นะครับในกรณีที่มีการฝ่าฝืนบางเรื่องนะครับอาจมีคนเห็นว่าไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เนี่ยก็จะถูกประนามนะครับถูกตำหนิถูกติฉินนินทาว่ากล่าวนะฮะแตกต่างกันไปตามสภาพของสังคมนั้นๆนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนในครั้งนี้นะครับก็คือว่าการที่นักเรียนเนี่ยเรียนจบไปแล้วเนี่ยนักศึกษาเนี่ยก็สามารถบอกความสำคัญของการคิดแยกแยะนะครับระหว่างประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมได้นะครับแล้วก็สามารถบอกความหมายนะครับบอกความสำคัญของหลักการคิดเป็นนะครับบอก หลัก การคิดเป็นนะครับว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างได้นะครับแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ ผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมข้อที่ห้าครับสามารถวิเคราะห์การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับแล้วก็สามารถตระหนักและเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วม ในการป้องกันการทุจริตนะครับ ขอบข่ายเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องที่หนึ่งครับการคิดแยกแยะนะครับเรื่องที่สองหลักการคิดเป็นนะครับเรื่องที่สามความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริตนะครับเรื่องที่สี่ความหมายของประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมนะครับและการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับและเรื่องสุดท้ายก็คือความหมายและรูปแบบของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ อ่ะอันแรกครับมาดูก่อนเลยนะครับการคิดแยกแยะนะครับการคิดแยกแยะคืออะไรนะครับการคิดแยกแยะก็คือการคิดแบบแยกองค์ประกอบนะครับออกเป็นส่วนๆนะครับเพื่อให้เห็นรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับและครบถ้วนยิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็ค่อยเอานำองค์ประกอบต่างๆที่เราแยกออกจากกันเนี่ยและรายละเอียดเหล่านั้นนะมาคิดวิเคราะห์แบบเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับการคิดวิเคราะห์แบบแยกแยะเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถตีความหมายของข้อมูลหรือโจทย์ที่ได้รับมาเนี่ยสามารถทำความเข้าใจทำความสำคัญของรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆแล้วสามารถวิเคราะห์โดยใช้หลักเหตุและผลเป็นตัวตั้งได้อย่างละเอียดนะครับก็คิดสั้นๆง่ายๆก็คือควยครับคอมาจากอะไรครับคอมาจากคิดวมาจากคำว่าวิเคราะห์แล้วก็ยอมาจากแยกแยะนะครับให้นักศึกษาเนี่ยเอาสามตัวเนี่ยนะครับไปใช้ในการคิดนะครับก็คือคิดวิเคราะห์แยกแยะในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการคิดแยกแยะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะยกกรณีในเรื่องของประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมนะครับจากภาพนะครับนักศึกษาก็จะเห็นนะครับมีเด็กผู้หญิงคนนึงเดินอยู่ทางเท้านะครับก็มีเด็กผู้ชายคนนึง ขี่มอเตอร์ไซค์มาบนทางเท้านะครับ เขาบอกว่าขับมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าตรงส่วนนี้นักศึกษาคิดว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนตนหรือส่วนรวมครับ อ่ะนะครับจากภาพนี้เขาก็บอกแล้วนะครับการขับรถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้า ตรงนี้นะครับเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับเพราะทางเท้าเนี่ยมีไว้ให้เดินนะครับไม่ได้มีไว้ในการเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปขี่ข้างบนนั้นนะครับทำให้ผู้ที่เดินใช้ทางเท้าเนี่ยเสียผลประโยชน์นะครับและอีกทั้งยังผิดกฎหมายด้วยนะครับ ภาพที่สอง นะครับเราก็จะเห็นว่ามีเด็กๆเนี่ยช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน นะครับจากภาพนักศึกษาคิดว่า เป็นการใช้ประโยชน์ส่วนตนหรือเป็นการใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับ จากภาพก็บอกแล้วเขาบอกว่าช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนนี้ก็เป็นของทุกคนนะครับในห้องนะการที่ช่วยเพื่อนทำเนี่ยก็คือช่วยกันทำเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมเพราะห้องเรียนเนี่ยใช้กันทุกคนนะครับเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับอ่ะเห็นไหมฮะตัวอย่างการคิดแยกแยะนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับว่ามีเด็กหญิงกับเด็กชายสองคนนะครับเดินไปเก็บขยะนะครับบริเวณชายหาด นะครับ นักศึกษาเห็นแล้วคิดว่า ตรงส่วนนี้เป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนตนหรือส่วนรวมครับ นะครับจากภาพก็คือชายหาดเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับมีผู้คนมาเที่ยวมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับการที่มีขยะนั้นก็เป็นการบดบังภูมิทัศน์ทำให้ไม่สวยงามนะครับการที่เด็กสองคนเนี่ยไปเก็บขยะเนี่ยก็เป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ เห็นไหมฮะการคิดแยกแยะไม่ได้มีอะไรนะครับเราก็สามารถคิดมาเป็นบวกกับลบเท่านั้น ต่อไปนะครับ ภาพก็จะเห็นเด็ก สองคนเด็กผู้หญิงสองคนลอกการบ้านกัน นะครับเขาบอกว่าลอกการบ้านเพื่อน การลอกการบ้านเพื่อนเนี่ยเป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือประโยชน์ส่วนรวม อ่าการลอกการบ้านเพื่อนเนี่ยเป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะครับการลอกการบ้านเพื่อนเนี่ยไม่ได้ทำให้เพื่อนเนี่ย เขาเรียกว่าได้คะแนนมากขึ้นแต่เราเองต่างหากที่ไปลอกเพื่อนอาจจะได้คะแนนมากกว่าเพื่อนนะครับถ้าเราได้คะแนนมากกว่าเพื่อนนั้นก็จะเกิดเป็นเพื่อนเสียผลประโยชน์นะครับเราได้ประโยชน์ ตรงส่วนนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับตัวอย่างนะครับอันนี้ก็จะมาดูในเรื่องของความสำคัญของการคิดแยกแยะ การคิดแยกแยะเนี่ยจะช่วยให้เรามองเห็นปัญหาต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยให้บุคคลหาแนวคิดในการหลีกเลี่ยงนะครับหรือป้องกันปัญหาต่างๆได้นะครับแล้วก็ ช่วยลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการคิดนะครับ คนจะมีการปฏิบัติหรือกระทำตามที่เขาคิดนะครับถึงแม้ว่าจะถูกหรือผิดก็ตามเนื่องจากความคิดนะฮะจะเป็นการที่มีเขาเรียกว่าความคิดมีพลังอำนาจมากนะครับเราจึงต้องการควบคุมนะครับโดยใช้วิธีการต่างๆนะครับที่จะช่วยรักษาความคิดให้เป็นไปอย่างถูกต้องนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องที่สองครับหลักการคิดเป็นนะครับ หลักการคิดเป็นนะครับก็เป็นหลักปรัชญาพื้นฐานของการศึกษานอกโรงเรียนก็คือของกศนของเราเองนะครับทุกวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับสกลนะครับเป็นกระบวนการคิดที่เกิดขึ้นจากหลักการและแนวคิดของนักการศึกษาไทยนะครับผู้ก่อตั้งทฤษฎีการคิดเป็นคือใครครับ ก็คือท่านดรโกวิทวรพิพัฒน์นะครับซึ่งเป็นผู้จัด ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนประจำภาคประจำจังหวัดขึ้นมานะครับคิดเป็นเป็นยังไงคิดเป็นนะครับก็คือหมายถึงกระบวนการที่คนเราเนี่ยนำความรู้มาใช้ในการตัดสินใจนะครับโดยต้องแสวงหาข้อมูลของ หนึ่ง ตนเอง สอง ข้อมูลทางสภาพแวดล้อมในชุมชนและสังคม สาม ข้อมูลทางหลักวิชาการนะครับแล้วก็นำข้อมูลสามอย่างเนี่ยมาวิเคราะห์หาทางเลือกในการตัดสินใจให้เหมาะสมนะครับมีความพอดีระหว่างตนเองและสังคมนะครับ อ่ะอันนี้ก็มาดูนะครับหลักปัญญาคิดเป็นนะครับเขาก็บอกว่ามนุษย์ทุกคนต้องการความสุขคิดเพื่อแก้ คิดเพื่อตัดสินใจแก้ปัญหาแล้วก็มนุษย์เนี่ยนะครับมีมีเสรีภาพและอำนาจในการตัดสินใจ ข้อมูลที่นำมาใช้แก้ปัญหาก็มีสามด้านด้วยกันประกอบด้วยตนเองสังคมแล้วก็วิชาการนะครับ ต่อไปครับมาดูในหัวข้อความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริตนะครับ จริยธรรมหมายถึงอะไรจริยธรรมก็หมายถึงแนวทางนะครับหรือกฎเกณฑ์ในการปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องโดยอาศัยความรู้นะครับความจริงเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมนะครับโดยอาจสอดคล้องกับหลักศาสนาในบางพื้นที่นะครับ เมื่อเป็นผู้ไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักจริยธรรมแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ผิดกฎหมายก็ตามแต่ก็อาจจะถูกสังคมลงโทษได้นะครับคิดง่ายๆพูดง่ายๆก็คือจริยธรรมหมายถึงการทำความดีนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของการทุจริต กับการทุจริตหมายถึงอะไรการทุจริตก็คือการประพฤติชั่วประพฤติไม่ดีไม่ซื่อตรงโกงคดโกงฉ้อโกงนะครับโดยใช้อุบายใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงนะครับเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนะครับอันนี้เรียกว่าการทุจริตนะครับ มาดูสาเหตุการทุจริตนะครับอันนี้คุณครูก็เอามาจากสวนดุสิตโพลเลยนะครับเขาบอกว่านะครับสาเหตุการทุจริตนะครับ ก็มาจากหนึ่งเลยครับนี่ตรงนี้นะครับ กิเลสครับ คนเราเมื่อเกิดกิเลสมันก็เกิดการทุจริตนะครับเกิดความโลภนะครับก็จะมีการทุจริตเกิดความละโมบนะครับและสุดท้ายก็คือความเห็นแก่ตัวนะครับความเห็นแก่ตัวเนี่ยจะนำมาซึ่งของสาเหตุของการทุจริตนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของความหมายของประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนตนหมายถึงอะไรนะครับเขาก็บอกแล้วนะครับประโยชน์ส่วนตนหมายถึงผลต่อบุคคลนะครับหรือกลุ่มในด้านการงานหรือธุรกิจรวมถึงการติดต่อสัมพันธ์กับเพื่อนเอ่ยญาติเอ่ยนะครับที่ประสงค์ให้คนเหล่านั้นได้ประโยชน์นะครับเขาเรียกว่าทำเพื่อกลุ่มก้อนนั่นเองนะครับ ครับมาดูนะฮะตัวอย่างของผลประโยชน์ส่วนตนนะครับอย่างแรกเลยนะครับการตั้งใจเรียนเพื่อให้ได้ผลการเรียนดี นะครับการที่เราตั้งใจเรียนนั้นได้ผลการเรียนดีตัวเราเองนะครับก็จะได้ดีญาติพี่น้องได้ดีไหมครับไม่ได้เพื่อนได้ดีไหมก็ไม่ได้นะครับการที่เราตั้งใจเรียนเนี่ยมันก็จะเกิดผลดีสำหรับเรานะครับ ต่อไปครับการนำโทรศัพท์ของตนเองมาชาร์จแบตที่โรงเรียน นะครับอันนี้ เป็นผลประโยชน์ส่วนตนไหมเป็นเนาะเพราะว่าเราได้ใช้ประโยชน์จากโรงเรียนนะครับโรงเรียนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเราแถมยังเสียค่าไฟนะครับในส่วนที่เรามาใช้บริการนะครับมาใช้ชาร์จที่โรงเรียนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับการ ค้าขายบนทางเท้านะครับตรงส่วนนี้นะครับคนที่ค้าขายก็จะได้ มีรายได้แต่ว่าก็ผิดกฎหมายนะครับเขาห้ามขายทางเท้านะครับเขาไว้สำหรับเดินนะครับ การแซงคิวซื้ออาหารนะครับคนที่แซงคิวก็ได้อาหารก่อนแต่คนที่ยืนรอก็จะรอนานเพิ่มขึ้นนะครับตรงส่วนนี้นะครับเขาเรียกว่าการทำเพื่อประโยชน์ส่วน ตัวหรือส่วนตนนั่นเองนะครับจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดถึงมาเนี่ยมันจะเข้าข่ายตรงไหนครับ จะเข้าข่ายในเรื่องของในการความเห็นแก่ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำโทรศัพท์มาชาร์จที่โรงเรียนเนี่ยเห็นแก่ตัวไหมครับเห็นนะครับการขายของบนทางเท้าก็เห็นแก่ตัวการแซงคิวซื้ออาหารก็จะเห็นแก่ตัวนะครับส่วนนี้นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของ ประโยชน์ส่วนรวมเขาก็บอกแล้วนะครับส่วนรวมส่วนรวมคืออะไรนะครับส่วนรวมก็คือการกระทำเพื่อชุมชนโดยรวมนะครับไม่ใช่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวส่วนบุคคล นะครับการทำประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยอาจได้มาโดยวิธีการที่เราต้องเสียสละส่วนตนเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อส่วนรวม หรือพูดง่ายๆก็คือประโยชน์ส่วนรวมคือสิ่งที่เป็นผลดีที่เราเองเนี่ยทำเพื่อส่วนรวมนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างนะครับอย่างที่บอกครับเก็บขยะริมชายหาดเห็นไหมครับเนี่ยเป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การปลูกป่าชายเลนนะครับการปลูกป่าชายเลนช่วยส่วนรวมยังไงครับการปลูกป่าชายเลน การปลูกป่าชายเลนเนี่ยมันก็คือการที่เราไปปลูกต้นโกงกางนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเลนะครับของลมของน้ำทะเลนะครับดังนั้นการที่เราไปปลูกเนี่ยมันก็จะทำให้เราทำเพื่อส่วนรวมให้พื้นที่ทะเลเนี่ยไม่ได้ถูก เขาเรียกไงว่า พื้นที่ทะเลไม่ได้ถูกกัดเซาะมากเกินไปแถมยังนะครับเป็นที่ช่วยในการ อนุบาลนะครับ พวกนิเวศพวกสัตว์ทะเลนะครับที่สามารถเข้าไป ไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าชายเลนนั้นได้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ การบริจาคเส้นผมให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งบางคนถามว่าเอ๊ะการให้ บริจาคเส้นผมให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยมันทำเพื่อส่วนรวมยังไงนะครับการที่เราเป็นผู้ให้เนี่ยครับทำให้คนอื่นมีความสุขก็ถือว่าเป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับสังเกตว่าคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าให้คีโมแล้วเนี่ยผมก็จะร่วงนะครับเขาก็ไม่กล้าที่จะออกไปไหนการที่เราไปบริจาคเส้นผมที่เราจะรู้สึกว่าเราจะต้องตัดทิ้งนะแต่เราตัดไปเพื่อบริจาคเนี่ยให้คนที่ไม่มีผมเนี่ยได้เอาไปใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับการเป็นจิตอาสาเก็บขยะบริเวณพื้นที่สาธารณะต่างๆตรงส่วนนี้ก็ถือว่าการเป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ มาสรุปความรู้กันนะครับผลประโยชน์ส่วนตนเป็นยังไงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นยังไงนะครับก็อย่างที่บอกครับผลประโยชน์ส่วนตนก็คือผลต่อบุคคลหรือกลุ่มในด้านของการทำงานหรือธุรกิจรวมถึงการติดต่อนะครับที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างเพื่อนเอ่ยญาติเอ่ยนะครับแล้วก็ ที่ประสงค์ให้คนเหล่านี้จะได้ประโยชน์นะครับ ส่วนประโยชน์ส่วนรวมก็คือสิ่งที่เป็นผลดีที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของความหมายและรูปแบบของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐก่อนนะครับเขาบอกว่า ผลประโยชน์ทับซ้อนหมายถึงอะไรเขาบอกว่าหมายถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดำเนินการตามหน้าที่ของตนเองนะครับ โดยมีผลประโยชน์ส่วนตัวเข้าไปแอบแฝงหรือนำประโยชน์หรือความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจในการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐนะครับหรือใช้อำนาจหน้าที่ที่แสวงหาผลประโยชน์สำหรับตนเองหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเขาบอกแล้วครับมันทับกันอยู่นะครับมันทับกันอยู่ นะครับทั้งทับทั้งซ้อนนะครับมาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับหนึ่งเลย การรับผลประโยชน์ต่างๆนะครับเช่นรับสินบนเอ่ยรับของขวัญรับเงินบริจาคแม้กระทั่งการพาไปศึกษาดูงานนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับข้อที่สองนะฮะการทำธุรกิจกับตัวเองเช่นนะครับมีการทำสัญญากันระหว่างของบริษัทตนเองนะครับซื้อที่ดินของตัวเองเนี่ยในการทำกิจกรรมทำธุรกิจทำเขาเรียกว่าไงทำการก่อสร้าง กับ พื้นที่ของรัฐนะครับหรือที่ที่ที่ตัวเองทำงานอยู่นะครับตรงส่วนนี้ นะครับก็คือเรารู้ข้อมูลนั่นแหละครับแล้วเราก็ไปทำนะครับ เรียกว่าเรียกเขาเรียกว่าการ เรียกผลประโยชน์เข้าหาตัวเองนะครับ ต่อไปก็ในส่วนของข้อที่สามการรับรู้ข้อมูลภายในนะครับ การใช้ข้อมูลภายในเนี่ยเพื่อประโยชน์ของตนเองก็คือว่าเรารู้ข้อมูลแต่เราเอาข้อมูลเนี่ยไปบอกให้บุคคลภายนอกทราบนะครับและก็เหมือนว่าไปเรียกรับผลประโยชน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ มีผลประโยชน์ทับซ้อนเหมือนกันนะครับ ข้อที่สี่ครับการทำงานหลังออกจากตำแหน่งนะครับหรือหลังเกษียณนะครับก็สังเกตว่าการที่ใครก็ตามทำงานอยู่ในตำแหน่งหรือจนเกษียณเนี่ยจะรู้ข้อมูลต่างๆของหน่วยงานขององค์กรของบริษัทเนี่ยนะครับพอออกไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะ เอาข้อมูลพวกนี้แล้วไปเปิดเป็นธุรกิจนะครับแล้วมาแข่ง เปิดเป็นบริษัทเนี่ยมาแข่งกับการที่เราทำงาน ในประเภทเดียวกันเพราะเรารู้ข้อมูลฮะการแข่งขันเขารู้หมดว่าเออบริษัทนี้ทำยังไงหน่วยงานนี้ทำยังไงนะครับแล้วก็มาดำเนินธุรกิจแข่งแข่งกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อไปในส่วนของการทำงานพิเศษ ตั้งบริษัทดำเนินธุรกิจการแข่งขันกับองค์กรต้นสังกัดนะครับ ไปรับจ้างเป็นที่ปรึกษานะครับเป็นกรรมการ นะครับของบริษัทเอกชนที่มีสัญญากับ หน่วยงานต้นสังกัดของตัวเองนะครับตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทำ ผลประโยชน์ที่เขาเรียกว่าซับซ้อนนะครับ แล้วก็ข้อที่หกครับการใช้สมบัติราชการเพื่อประโยชน์ส่วนตัวก็คือการนำเอาเครื่องใช้ของสำนักงานเอ่ยไปใช้ที่บ้านนำรถยนต์ราชการไปใช้ส่วนตัวเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ แล้วก็ในส่วนข้อที่เจ็ดนะครับคือการนำโครงการสาธารณะนะครับในเขตพื้นที่เลือกตั้งเนี่ยเพื่อไปทำประโยชน์ในการเมืองก็คือว่าหมายถึงว่าเอาเงินหลวงเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ส่วนตน อาจจะใช้ในกรณีที่อ่าเอาไปทำสนามเด็กเล่นนะเอาไปทำสนามกีฬานะแล้วบอกว่าเป็นเงินของตัวเองแต่แท้จริงนั้นนะครับไม่ใช่นะครับเป็นเงินของในส่วนของหน่วยงานนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ทำให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนมีอะไรบ้างนะครับหนึ่ง เขาเรียกว่าการหาประโยชน์ให้กับตนเอง นะครับ นะครับหรือการใช้อำนาจหน้าที่เนี่ยเพื่อตัวเราเองนะครับสองการรับผลประโยชน์ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับขั้นต้นนะครับสามการรับของแถมหรือผลประโยชน์จากการจัดซื้อจัดจ้างนะครับเวลาทำจัดซื้อจัดจ้างก็จะมีคนมาอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้มอบอันนี้มอบอันนั้นนะครับให้นะครับที่เขาบอกว่ามอบของใต้โต๊ะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดผลประโยชน์ที่ทับซ้อนนะครับ แล้วก็การนำข้อมูลภายในเนี่ยไปเปิดเผยเพื่อรับสิ่งตอบแทนเช่นสมมติว่าจะมีการประมูล อย่างเงี้ยเราก็บอกเออโอเคตอนนี้ประมูลเนี่ย ราคาเท่านี้เท่านี้เท่านั้นนะอะไรเงี้ยเหมือนมีรู้ว่าเออเรทราคาเท่านี้แล้วไปบอกแล้วให้ คู่แข่งเนี่ยมามายื่นซองมาเปิดซองมาเสนอราคาในราคาที่แบบเออประมาณนี้แล้วเขาจะได้ก็เหมือนกันนะครับการนำข้อมูลภายในไปเปิดเผยเพื่อรับสิ่งตอบแทนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับเมื่อกี้การใช้ทรัพย์ทรัพย์สินของทางราชการไปเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตัวก็อย่างเช่นรถยนต์ เขาเรียกอะไรคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าทำให้เกิดปัจจัยที่ก่อให้เกิด ผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ มาสรุปบทเรียนกันนะครับว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันยังไง นะครับระหว่างการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน ผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับจริยธรรมนะครับและก็การทุจริต ว่าสิ่งเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับมาเริ่มแรกเลยคือจริยธรรมจริยธรรมคืออะไรก็บอกไปตั้งแต่ขั้นต้นแล้วคือจริยธรรมเป็นหลักสำคัญในการควบคุมพฤติกรรมนะครับของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเปรียบเสมือนโครงสร้างพื้นฐานที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะต้องยึดถือปฏิบัติ นะครับต่อไปการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมนะครับขัดกันยังไงเขาบอกว่า เป็นพฤติกรรมที่อยู่ระหว่างจริยธรรมนะครับกับการทุจริตนะครับที่จะก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อส่วนตนนะครับกระทบต่อผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับซึ่งพฤติกรรมบางประเภทนี้นะครับก็จะมีการบัญญัติเป็นความผิดไว้นะครับทางกฎหมายมีบทลงโทษชัดเจนมีพฤติกรรมบางประเภท นะครับ ที่ยังไม่ได้มีการบัญญัติข้อห้ามไว้ในกฎหมายก็มีนะครับตรงส่วนนี้นะครับต่อไปครับการทุจริตการทุจริตก็บอกแล้วเป็นพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนกฎหมายโดยตรงนะครับก็ ถือเป็นความผิดอย่างชัดเจนสังคมส่วนใหญ่ก็จะมีการบัญญัติกฎหมายออกมารับรองมีบทลงโทษอย่างชัดเจนนะครับถือว่าเป็นความผิดรุนแรงที่สุดนะครับที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องไม่ประพฤติปฏิบัตินะครับ และความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นล่ะมันเกิดขึ้นยังไงนะครับก็เกิดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยที่ขาดคุณธรรมจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยเข้าไปกระทำการใดๆนะครับที่เป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนนะครับและก็ผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับถือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นเป็นผู้ขาดความชอบธรรมในการปฏิบัติหน้าที่นะครับและก็จะเป็นต้นเหตุของการทุจริตต่อไปนี่แหละครับคือที่มานะครับพฤติกรรมสี่ส่วนเนี่ยนะครับที่จะก่อให้เกิดการทุจริตนะครับ อ่ะแล้วพวกเราในฐานะเป็นพลเมืองนะครับเป็นพลเมืองเป็นคนไทยประชาชนคนหนึ่งเราจะร่วมกันจับคนทุจริตได้อย่างไรนะครับเราก็ใช้ทั้งหมดสามสอนะครับสอแรกสอดส่องสอที่สองสงสัยสอที่สามส่งข่าว สอดส่องเป็นยังไงเราก็ต้องช่วยกันนะครับสอดส่องดูที่ว่าเอ๊ะ เขาทำโครงการอะไรใครทำทำเมื่อไหร่ทำที่ไหนทำไมต้องทำนะครับแล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรตรงนี้เราก็ต้องช่วยกันสอดส่องนะครับต่อไปสงสัยเอ๊ะเราต้องสงสัยขึ้นมาก่อนมันทำจริงไหมทำครบไหมราคาเหมาะสมไหมใช้ประโยชน์คุ้มค่าไหมนะครับพวกเราก็ต้องช่วยกันนะครับไปดูว่าเอ๊ะสงสัยว่าเราก็ต้องถามนะครับว่าเอ๊ะมันทำจริงไหมเนี่ยนะครับทำครบไหมราคาเหมาะสมไหมใช้ประโยชน์คุ้มค่าไหมนะครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยเป็นประชาชนคนหนึ่งเป็นพลเมืองคนหนึ่งเราก็ต้องตั้งข้อสงสัยนะครับและสอสุดท้ายครับส่งข่าว เอ๊ะพอเรารู้แล้วว่าเอ๊ะมันดูแล้วมันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะ คุ้มค่ามันราคามันไม่น่าจะเหมาะสมนะครับมันไม่น่าจะทำจริงเนี่ยเราก็สามารถส่งข่าวได้นะครับโดยส่งไปที่ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะครับหรืออักษรย่อคือสอตชนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิชานี้นะครับก็ ในลำดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคุณครูก็จะขอมอบหมายงานนะครับ ก็จะให้นักศึกษาเนี่ยนะครับเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับก่อนเรียนนะครับในรายวิชาการป้องกันการทุจริต นะครับในใน Google Classroom นะครับแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปทำแบบทดสอบย่อยนะครับเข้าไปอ่านใบความรู้ทำใบงานนะครับแล้วก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับในส่วนของเรื่องความการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนส่วนประโยชน์ส่วนรวมนะครับและสุดท้ายก็ให้ทุกคนเนี่ยทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับในวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับเพื่อจะได้มีความรู้นะครับเข้าไปใช้ในการสอบต่อไปนะครับแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับส่งงานให้ครบตามที่คุณครูได้มอบหมายงานด้วยนะครับ ในสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ